เมื่อธรรมชาติถึงพร้อมจิตก็น้อมเข้าสู่ธรรม ขอเชิญท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งวัดป่าเล็กๆที่เมืองพิตสเบิร์ก ซึ่งก็ตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ให้เป็นที่พักผ่อนทางจิตวิญญาณของ ทุกคนไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธ แม้กระทั่งชาวอเมริกันท้องถิ่นก็แสวงหาความสงบ ดังนั้นวัดป่าธรรมรัตน์จึงเป็นบรรยากาศของการประพฤติปฏิบัติ โดยการนั่งสมาธิดูลมหายใจ โดยการที่ไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาวหรือว่าเข้าไปในพิธีกรรมที่ ทำให้เกิดอาการเกร็ง แต่ว่าการมาที่วัดนี่มันอาจจะทำให้ท่านได้รับคือ relax ก็คือการผ่อนคลาย สมาธิเพื่อการผ่อนคลายหรือ mental detoxification and relaxation ซึ่งชาวตะวันตกนั้นแสวงหามากแล้วก็ได้ผล สำหรับผู้ที่มีความเครียด เครียดจากบ้านเครียดจากที่ทำงานเครียดกับครอบครัว อะไรพวกนี้ก็วัดจึงเป็นสถานที่ที่จะทำให้ท่านได้มาพักผ่อน ได้มาเรียนรู้นะศึกษาธรรมะไปทีละเล็กละน้อยแต่จริงๆแล้วก็คือการมาดูตัวเองมาอยู่กับตัวเองก็คือมาที่วัด